เกรียงไกรใจอ่อน ท่านสุภาพชัยโสภา พอปี 2553 นี้ก็ครบทุกจังหวัด ครับซึ่งก็เป็นตัวแทนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมมามีบทบาทอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นบริษัทรับเหมาขอสร้างรถ หน้าที่ของกทจนั้นมีมากน้อยขนาด ท่านก็นำเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าคณะกรรมการกรรมาภิบาล ข้อเสนอแนะที่มีได้ตลอดเวลา เพราะว่าผู้แทนที่มาจากทางนั้นบางทีไม่เข้าใจบทบาท เพราะมันจะทำอะไรรู้ไหมมันจะทำให้ มีความรักความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็แนะนำผมถือว่าสิ่งบทบาทหน้าที่กทจเป็นประโยชน์ต่อสังคม เกิดประโยชน์ต่อสังคม เกิดประโยชน์ต่อ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
แล้วก็ท่านหัวหน้าประชาสัมพันธ์กับผม
ประกอบด้วยกทจประกอบด้วย3ภาคส่วนด้วยกัน
ว่า ตามไปสอดส่องในลักษณะใด
มีความรู้สึกยังไงกับการที่ได้
นะครับนั่นนี่คือส่วนหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับที่ท่านบอกเมื่อสักครู่ย้อนนิดนึงที่บอกว่า
มาท่านพูดการสอดส่องของท่านดูมันจะเป็นการก้ำกึ่งระหว่างการจับ
จะหยิบกทจทั้งสองท่านเข้าไปในอยู่ตรงนั้นเนี่ยท่านควรเป็นมติของกทจ
กรรมจังหวัดที่ไปทำเรื่องตรารับรองดอกบัวสีชมพูนะคะที่ว่ามีอยู่
ส่งเสริมนี่ผมว่ามันครอบคลุมมากมาในเรื่อง
ประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบได้หรือไม่หรือว่ามีหน่วยงานไหนด้วยกันขาดอำนาจเพื่อความโปร่งใสคะ
เกิดสอบสวนว่าผู้ใดกระทำความผิดผู้ใดก้าวล่วงหรือผู้ใดคณะกรรมการก็จะมาพิจารณาอีกทีหนึ่งโดยมีคณะกรรมการจากส่วนกลาง